วันที่ 15 พฤศจิกายน 2557 เวลา 9:30 น.สพป.นราธิวาสเขต 2 ดำเนินการสอบคัดเลือกนักเรียน เพื่อเข้าโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2557 ซึ่งสพฐ.ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือสสวท.จัดขึ้น โดยผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 มอบหมายให้ นายอภิชาติขาวสุริจันทร์ ผอ.โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก เป็นประธานศูนย์อำนวยการสอบคัดเลือก และมีนางศรีสุดารัตนพล ศึกษานิเทศ เป็นผู้รับผิดชอบระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำหรับวัตถุประสงค์ของการสอบคัดเลือก ก็เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้เด็กนักเรียน ที่มีความสามารถในวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ให้ได้พัฒนาความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งนี้มีเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนในสังกัดสพป.นราธิวาสเขต 2 และโรงเรียนเอกชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโก-ลก มาสอบคัดเลือกในครั้งนี้จำนวนกว่า 800 คน โดยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จะใช้ข้อสอบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จะใช้ข้อสอบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการสอบครั้งนี้ สพป.นราธิวาสเขต 2 ใช้โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก เป็นสนามสอบคัดเลือกจำนวนทั้งสิ้น 13 ห้องสอบ